สวัสดีครับพี่แม็กซ์ชัยธรครับผม กลุ่มที่เรียนกับผมมันคือพื้นฐานประถมแน่นถูกไหมฮะทั้งหนึ่งทั้งหนึ่งของผมอ่ะมันจะมีส่วนที่เขาเรียนแล้วอยู่มันจะไม่ใช่คอร์สที่ยากเกินไปแน่นอนแต่นั้นมันคือคอร์สที่มาปรับจูนเจอกับครูพี่แม็กครั้งแรกคอร์สที่เป็นพื้นฐานแล้วหลังจากนั้นน่ะหนึ่งเทอมสองก็จะประมาณหนึ่งเทอมหนึ่งพอคอร์สมสองก็จะเป็นเนื้อหาที่ยากขึ้นมสามก็จะเป็นเนื้อหาที่ยากขึ้นเพราะหนึ่งเทอมหนึ่งเรียนแล้วผมคิดว่าเข้าไปได้อะมันไม่ได้ยากเกินไปหนึ่งเทอมหนึ่งกับหนึ่งเทอมสองเป็นตัวปรับจูนตัวทวนประถมตัวปรับพื้นฐานให้แน่นมากกว่าถ้าจะเรียงเนื้อหาเนี่ยหนึ่งเทอมหนึ่งคือระดับ basic หนึ่งเทอมสองเนี่ยมสองเทอมหนึ่งสองสองสองเล่มเนี้ยคือกลางๆแล้วมสามก็ถึงจะเริ่มยากมีเรื่องแปลกๆมีพาราโบลามีอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งพูดถึงหอละมอคอรนอทศนิยมการบวกลบเลขจำนวนติดลบมันเป็นสิ่งที่คนเขาบอกว่าเลขไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยตัวใช้เลยให้คิดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กี่บาทแล้วทุกคนฟังรู้เรื่องอยู่แล้วนั่นแหละคือหนึ่งเทอมหนึ่งนั่นแหละคือของในชีวิตประจำวันมันเป็นสิ่งที่ตัดสินเลยว่าคุณจะไปต่อในมต้นได้เปล่าด้วยพื้นฐานประถมที่คุณมีอ่ะบางคนบอกเรียนไม่รู้เรื่องถามว่าข้อไหนหนูทำไม่ได้เด็กเขาคิดร้อยละเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นอ่ะคุณซึ่งมันไม่ใช่งานของผมอ่ะมันเป็นงานที่คุณต้องรู้มาก่อนจะสอบติดโรงเรียนพวกเนี้ยจริงๆอ่ะคุณเด็กรุ่นใหม่อ่ะเรียนเร็วกว่าพี่มากพี่เคยเป็นเด็กแข่งมาถูกไหมพี่ก็เรียนล่วงหน้าแต่เด็กรุ่นใหม่เรียนเร็วกว่าพี่มากเด็กแข่งสมัยนี้ป หก ป ห้า ก็จบถึงม หกละเด็กแข่งความรู้ที่ผมสอนในหนึ่งเทอมหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ยากอ่ะเมื่อเทียบกับสมัยนั้นอ่ะแต่ก็อย่างว่ามันก็มีสไตล์ของผมอยู่คืออาจจะมีแทรกข้อที่มันเด็ดๆบ้างมันเป็นสิ่งที่ดีแทรกให้เด็กเขาเริ่มรู้แล้วว่าเรียนกับพี่แม็กจะเจอกับอะไร หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเรียนได้เลยเพราะว่าเนื้อหามันไม่ได้ยากโรงเรียนไหนก็เรียนได้เรียนกับผมเรียนได้เลยยิ่งเด็กที่มันไม่เคยเรียนอ่ะผมยิ่งแนะนำให้เรียนเลยส่วนใหญ่อ่ะเอาง่ายๆสมมติผมสอนคอร์สมปลายนะเด็กอ่อนขนาดไหนนะถ้ามากันตั้งแต่ม สี่ เข้าไปกับผมได้หลายคนแต่เด็กแบบเนี้ยที่มาตั้งแต่ม สี่ หลายคนสมมติถ้าม สี่ ไม่ลงมาลงตอนม ห้า มาลงตอนม หก มักจะคอร์สเดียวไปเรียบร้อยเหมือนกันเราเห็นเด็กม หนึ่งเทอมหนึ่งอ่ะหลายๆคนเรียนต่อไปยาวๆโดยรู้เรื่องแต่รู้เด็กพวกนี้ถ้ามาอยู่ดีมาแทรกตรงกลางอ่ะมาตอนคอร์สม สามมาตอนคอร์สพีชะเลขามักจะไปกันไม่ได้ถ้าเรียนกันตอนม หนึ่งนี่แหละการคุ้นเคยการปรับตัวกับผมแล้วมันก็จะไปได้เรื่อยๆถ้าเด็กเก่งคอร์สแรกๆต้องอดทนหน่อยเพราะอาจจะเป็นสิ่งที่เคยเรียนแล้ว ก็คือเราสอนคอร์สสดเราจะไม่ใส่โจทย์อันเนี้ยไว้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็อาจจะให้เสริมเวลาหมดเล่มแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรามาสอนออนไลน์ดังนั้นน่ะเราก็เลยต้องเอาโจทย์ทั้งหมดเนี้ยใส่ไปในเล่มเลยแม้แต่ข้อสอบแกใส่ไว้ในเล่มเลยไอ้โจทย์ท้ายบทนี่เหมือนกันคือเราใส่ไว้เกินเกินเวอร์เวอร์ช่วงนี้มันก็ต้องเฉลยให้เด็กอ่ะคุณถ้าเป็นคอร์สสดอ่ะคุณคงไม่ได้เฉลยอันนี้หรอกเพราะผมจะปิดมันทิ้งไปแต่ถ้าเป็นตอนช่วงนี้เราก็เลยอัดเฉลยให้ในในแปดสิบข้อเนี่ยมันเยอะแต่มันเป็นโจทย์ที่ปกติอาจจะได้ยี่สิบข้อสิบข้อสามสิบข้อว่าไปตามเวลาที่เหลือแต่นี่มันใส่ไปก่อนเนี่ยอัดไปได้สี่สิบละเหลืออีกสี่สิบโจทย์อ่ะคุณถ้าคุณอัดให้เด็กนะแปดสิบมันไม่ดีแน่นอนประสบการณ์การทำโจทย์สำคัญสำคัญมากสำคัญแบบที่เด็กอ่ะไม่รู้เลยด้วยซ้ำบางคนนะชอบเรียนเนื้อหาหกเล่มเจ็ดเล่มบางที่สิบสองเล่มนะเนื้อหาจะมีหนึ่งเทอมหนึ่งกับหนึ่งเทอมหนึ่งเอ็กต้าอะไรซึ่งผมไม่มีใช่ไหมเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเรียนคอร์สตะลุยโจทย์สอบเข้าม สี่แปลว่าเด็กคนนี้เรียนเนื้อหาสิบ บสองตะลุยโจทย์หนึ่งหรือตะลุยโจทย์สองก็คืออัตราส่วนอ่ะสิบสองต่อหนึ่งอัตราส่วนของเนื้อหากับโจทย์มันคือปรัชญาของคนสอนเช่นเนื้อหาผมเนี่ยตัวโจทย์ผมเองอ่ะหกโจทย์หกแปลว่าตัวผมอ่ะมีความคิดว่าเนื้อหากับโจทย์อ่ะมีความสำคัญและเวลาในอัตราส่วนที่เท่ากันเลยการตะลุยโจทย์ทำให้เข้าใจเนื้อหามากขึ้นเรียนตะลุยโจทย์หนึ่งศูนย์หนึ่งของหกครูแทนที่จะเรียนตะลุยโจทย์ถึงเล่มหกของครูหนึ่งคนหรือว่าเล่มสามของครูสองคนครูเรียนตะลุยโจทย์เล่มหนึ่งของครูหกคนแล้วครูก็ถามว่าทำไมถึงไม่เก่งเพราะมันเป็นเล่มหนึ่งมันเป็นตะลุยโจทย์ basic ของครูทุกคนนะผมอยากจะสอนอะไรลึกๆให้ผมอยากจะสอนเลขาสองให้คุณดันไปเรียนเลขาหนึ่งของครูทุกคนนะคุณจะเก่งได้ยังไงอ่ะมันเป็นแค่ basic อ่ะ การเรียนมันเป็นหลักที่ต้องจับอะถ้าเราจับหลักได้เราก็เรียนรู้เรื่องอะทุกวิชาแหละเลขก็เหมือนกันนะเลขก็คือเรียนเนื้อหาให้แน่นไม่ต้องรีบเอาตามศักยภาพไม่ต้องรีบไม่ต้องแข่งขันกับใครพอจบเนื้อหาแน่นก็รีบมาลงคอร์สตะลุยโจทย์นั่นแหละก็คือหลักการเรียนแน่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแน่นร้อยอะผมว่าแน่นสักแปดสิบก็ลงตะลุยโจทย์ได้แล้วอย่าไปรอเก็บครบทุกสูตรในโลกที่มีในโลกแล้วค่อยเรียนตะลุยโจทย์อะอันนี้พูดจากประสบการณ์เนาะเพราะว่าเราเจอเคสแบบนี้เช่นเขาโมเดลเรียนเนื้อหาอยู่จนแน่นร้อยครูพันครูเลยจนแน่นแล้วถึงจะยอมลงคอร์สตะลุยโจทย์ฉันจะต้องรู้ทุกสูตรในโลกก่อนแล้วสูตรคณิตศาสตร์มันมีสิ้นสุดที่ไหนสูตรบางอย่างก็ต้องเรียนจากโจทย์คอร์สเนื้อหาครบลงตะลุยโจทย์ได้เลยเดี๋ยวเนื้อหามันจะเข้าใจเองเก็บในสิ่งที่เพื่อนอาจจะยังไม่ได้เรียนในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองอย่างเงี้ยต้องซุ่มมันต้องเป็น mindset แบบนั้นมากกว่าปะแล้วถ้าเรียนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองรู้เรื่องตรงนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าควรลงสอง หนึ่งไหมซึ่งก็คือถ้าเรียนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองรู้เรื่องมันก็ลงได้เลยหนึ่ง หนึ่ง สองอ่ะคือสิ่งที่ตัดสินปกติแล้วถ้า run คอร์สสดเราจะให้เรียนเนื้อหาหกเล่มแรกเนี่ยจบในปีครึ่งอยู่แล้วการเรียนของเรามันระบบปีครึ่งของผมอ่ะให้จบอยู่แล้วดังนั้นยังไงก็ต้องเรียนล่วงหน้าไม่ใช่ไปจบสาม สองตอนตัวเองอยู่สาม สองแล้วอย่างนั้นจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนคอร์สตะลุยโจทย์อ่ะมันก็ต้องหกเล่มเท่ากันนะก็ต้องซุ่มช่วงเนี้ยหกเล่มแรกประมาณปีครึ่งจะเรียนตอนไหนก็ได้ประมาณปีครึ่งเล่มแรกๆอาจจะเร็วหน่อยเล่มหลังอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากเล่มหลังมันยากกว่าเธอต้องเผื่อเวลาเล่มหลังนะเพราะเล่มหลังมันยากขึ้นนะคณิตศาสตร์มันต้องวิ่งมาราธอนนะคุณไม่ใช่วิ่งระยะสั้นมันใช้ความคนละความคิดป่ะมันต้องมีการเผื่อแรงเร่งอัดก็ไม่ใช่ดีช้าก็ไม่ใช่ดี